วิเคราะห์บอล พรีเมียร์ลีกอังกฤษ ท็อตแนมฮอตสเปอร์ versus แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด สนาม Tottenham Hotspur Stadium เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีราคาบอล แมนยูต่อ ปะอะ สถิติผลการพบกันของทั้งสองทีมแมนยูชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง ไม่แพ้ให้กับสเปอร์สเลยใน ห้า เกมหลัง สภาพทีม สเปอร์ส คลับไก่เจ้าถิ่นเองงานนี้ทีมยังมีตัวเจ็บหลายรายได้แก่ผู้รักษาประตูเฟรเซอร์ฟอสเตอร์ เอลฟี่ไวแมนกองกลางโรดริโกเบนตานกู ไรอันเซเซเยง ตองกีเอนดอมเบเล่กองหน้าไบรอันกิลัสโดยที่จะลงสนามนั้นก็ยังจัดวางมามีริชาลิซอนหอกบราซิลยืนค้ำร่วมด้วยกลางรุกทำเกมเดยานคูลูเซสกี้ เจมส์แมดดิสันและกัปตันทีมล่าสุดด้วยแข้งเกาหลีใต้ซอนฮวง มิน สเปอร์ใช้แผน สี่ สาม สาม กูเยลโมวิคาริโอ เอแมซอนรอยัน คริสเตียนโรเมโร มิกกี้ฟานเดเฟน เดสตินีอูโดกี้ อีฟบิซูมา โอลิเวอร์สคิป เดยานคูลูเซสกี้ เจมส์แมดดิสัน ซอนฮวงมิน ริชาลิซอน สภาพทีมและความพร้อมแมน ยู ทีมเยือนเองฝั่งของผีแดงลิดขาดก็ยังมีทุกตำแหน่งไม่มากผู้รักษาประตูทอมฮีตันกองหลังไทเรลมาลาเซียกองกลางคอบบี้ไมนูและกองหน้ารัสมุดฮอยลุน อามัดดิยันโล โดยส่วนของที่ลงสนามนั้นก็ยังจัดวางมามีมาร์กัสแรดฟอร์ดยืนหอกไปก่อนกับเกมล่าสุดก็ยังยิงประตูไม่ได้ผนึกกำลังจอมทัพบรูโน่แฟร์นันเดสบัญชาเกมแรกปีกสองฝั่งจะทั้งแอนโทนีและดาวโรจน์อย่างอเลฮานโดร กานาโช แมนยูใช้แผน สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง องเดรโอนาน่า อารอนวาน บิซากา ราฟาเอลวาราน วิกเตอร์ลินเดเลิฟ ลุคชอ คาเซมิโร แอนโทนี บรูโน่แฟร์นันเดส เมสันเมาส์ อเลฮานโดรกานาโช มาร์กัส แรดฟอร์ด สรุปบทวิเคราะห์เกมนี้ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดภายใต้การทำทีมของเอริกเทนฮากพาทีมประเดิม สาม แต้มมาได้ในเกมที่แล้วด้วยการเอาตัวรอดชนะแบบหวุดหวิดเหนือวูฟแฮมตัน ซึ่งถือว่าเสริมความมั่นใจได้เป็นอย่างดีความพร้อมของทีมต้องลุ้นความพร้อมของลิซานโดรมาติเนสหลังจากโดนเปลี่ยนตัวออกในเกมที่แล้วดูแล้วเกมนี้ท็อตแนมฮอสเปอร์ขาดความแน่นอนไปเยอะแถมในแดนหน้าไม่มีกองหน้าอย่างแฮร์รี่เคนแล้วก็ลดความอันตรายไปเยอะดังนั้นเกมนี้ผีแดงน่าจะลุ้นสานต่อผลงานที่ดีไปได้มากกว่า ทีเด็ดฟันธง แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด ผลบอลสกอร์ที่คาด หนึ่งสอง